สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับลาว VIP หรือลาวรอบดึกนะครับ ประมาณนี้นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเมื่อวานนี้เข้าอยู่เนาะเข้าอยู่เข้าบนเข้าล่างด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะวันนี้มีอะไรบ้างมาดูที่6กับ7นะครับ6กับ7นะ6006 6116 6226 6 2 2 6 0770 1771 2772นะครับ ตามนี้เลยนะครับจดเอานะส่วนชุดวินก็6789012นะครับเลขเรียงกันไปเลยเนาะครับจดเอาตามนี้นะครับ จดนะครับ6กับ7นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่โอนเงินมาให้อาจารย์นะ ทั้งค่าไฟค่าเน็ตค่ากาแฟแล้วก็ที่สำคัญก็คือร่วมทำบุญด้วยนะครับพรุ่งนี้อาจารย์จะใส่บาตรนะ พรุ่งนี้จะใส่บาตรวันเกิดตัวเองนั่นแหละ อายุ66ขวบ66ขวบ สมองยังเด็กอยู่เลย แต่หน้าแก่ ตอนเช้าจะใส่บาตรตอนบ่ายๆเที่ยงก็จะไปซื้อโลงศพซื้อโลงศพมาถวาย พวก ผีไม่มีญาติอะไรเงี้ยยากจนกลุ่มคนยากจนเยอะแยะเลย เวลาใครเสียชีวิตก็มาขอแต่โลงศพที่มูลนิธิเนี้ย จนหาให้ไม่ทันว่างั้นเถอะพูดง่ายๆหาให้ไม่ทันเพราะมันหลายอำเภอในหลายหมู่บ้านเนาะแต่ละวันตายกันทุกวันทุกวันเสียชีวิตกันทุกวันทุกวันแล้วก็มาขอ กันแล้วก็เอาไป ใช้เราก็ ช่วยสนับสนุนกันแล้วกันเนาะมันหายากลำบากเรื่องความเป็นความตายมันไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้หรอกแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับมันยากจนไม่มีแม้กระทั่งเงินจะซื้อโลงศพใส่ในบั้นปลายชีวิตตัวเองว่างั้นเถอะเนาะ ประมาณนี้นะครับก็ช่วยๆกันไปนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับหลายท่านมากมายเลยโอนเงินมาให้อาจารย์นะ20 30 50 100 500 1,000 3,000ก็มีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ตามกำลังทรัพย์นะครับ อย่าอึดอัดอย่าเดือดร้อนนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราเป็นทุกข์ อย่าทำนะการทำบุญนะการทำบุญถ้าเราทำแล้วเป็นทุกข์อย่าทำนะครับทำพอดีพองาม ไม่โอกาสนี้ไม่ทันโอกาสหน้าก็ยังมีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะทำที่ไหนก็ การทำดีคือการทำบุญนั่นแหละทำดีก็ได้บุญเหมือนกันนะครับความบุญก็คือความสุขทางใจ <coughs> ความสุขทางใจเรานี่แหละ ที่เราได้ทำดีทำดี ทำบุญทำทานดีหมดนะครับประมาณนี้นะ ขอบพระคุณมากๆขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับช่วงเช้าจะใส่บาตรช่วงเที่ยงจะ ซื้อโลงศพประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆขอให้ เลขมาบนมาล่างเลยนะขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆๆครับ สวัสดีครับ